<coughs> เอาว่าขอหน่อยว่ามันยังไม่สะใจเลยว่ายังอยากเล่นต่อนะก็แบบขอเล่นต่ออีกหน่อยเถอะอยากเล่นมากเลยเกมเนี่ย Free Fire เนี่ยแบบโอ้โห โคตรจะติดใจเลยแล้วก็ rank เหมือนเดิม Plat ไม่ไปไหน <laughs> ไปเริ่มเลยอย่าไปรีรอไว้จริง คอนเซปต์เราคอนเซปต์เดิมนะครับผมไม่มีไฮไลท์ไม่มีอะไรงั้นไม่มีความเท่ไม่มีความเก่ง มีอย่างเดียวคือจิตใจที่อยากทำคลิปแล้วก็อยากลงคลิป ไม่สนุกไม่ว่ากันนะครับผม ไม่สนุกก็ดู สนุกก็ต้องดูต้องดูนะขอร้องล่ะ
บ้าเปล่าเนี่ย
ก็ทำคลิปไปก็ผลตอบรับก็ค่อนข้างจะดีอยู่นะก็น้องๆก็เข้ามาเล่นด้วยเยอะอยู่ช่วงนี้แบบ เยอะเกินบางที แต่น้องน่ารักเลยบางคนแบบบางคนไม่ด่าแบบว่าไม่เป็นไรครับพี่ก็แค่ดาวแค่แรงโอ้โห ผมอยากจะร้องไห้ สังคมเกมที่ดีนะครับคือสังคมเกมที่ไม่ด่ากันนะครับผม
มีมาให้คนละ 2 มิล
โอเคเจอภาษานี้เข้าไปกูปิดไมค์เลย <laughs> ไม่ว่าจะแพ้จะชนะผมก็จะลงนะครับคลิปนี้คอนเซปต์เดิมครับ ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายไม่ใช่ไม่ใช่ ถ้าใครถามว่าไม่มีชุดอื่นใส่เหรอชอบชุดที่สุดแล้วครับขอบคุณครับ <laughs> ไม่มีแหละไม่มีชุดอื่นมีชุดเดียว ชุดที่คิดว่ามัน <coughs> ผิวไหวแบบว่ามีผ้าคลุมอ่ะ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ล่วงสวย ตายหนึ่ง ไอ้พุ่มหญ้าโคตรเกลียดมาเลยพุ่มหญ้าน่ะ เฮ้ยเพื่อนลมอ๋ออยู่บนตึกอยู่บนตึกเห็นละเห็นละ กูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้ว <laughs> อะไรอะไร โคตรเกลียดเลย skill หาเนี่ย เอามันออกไปทีดิ หมดยังหมดยังหมดยัง เฮ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย โคตรไม่ชอบเลย skill โคโน่ปะมันชื่อโคโน่ปะ skill อะ ท้าดวลนะท้าดวลนะ เฮ้ยโหหมอกตายหมอกวะเนี่ย โอ้โห ยิงดิยิงดิเข้ายิงดิ สวย ก็จริงไหมไม่ชอบไอ้ skill โคโน่แม่งแบบ <laughs> มันโกงอ่ะมันโกงสายฟรีอ่ะ แหมคิดนานเลยกูนี่แล้วกัน UMP ลูกรักแล้วก็ได้ซื้อหมวกใบหนึ่งไง คำนวณเงินอย่างดีผมอะ คอนเซ็ปต์ผมก็เหมือนเดิมนะครับผมไม่มีไฮไลท์ไม่มีอะไรทั้งนั้น <coughs> ไม่มีความสนุกด้วย อยากสนุกก็เล่นกับผมได้นะครับ ผมติดพูดคำหยาบนะเพราะว่ามันเป็นสันดานส่วนตัว <laughs> สันดานที่แก้มแหวอุ้ยอยู่กันเป็นดง เดินไปเนี่ย เป็นล่าม่วงเลย ไม่ล่วงเหรอวะ อ่ะจริงๆไอ้เกมนี้มัน <coughs> มันล็อกเป้าก็จริงไว้แต่มันก็ยิงยากอยู่นะเว้ยเอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย จากไหนอ่ะไม่ได้มองเลยอ่ะโอ้ มัวแต่พูดอ่ะไม่น่าเลยกูเอามาหน่อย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  เพื่อมาติดกำแพง เราไม่ต้องซ้ำเกมเนี่ยอย่าไปรีรอ อย่าให้โอกาสคน <laughs> เอาดิ ของจริงหมดแล้วนะ เหลือตัวเดียวว่า 2-1 เหมือนตามเมื่อกี้เลย กั้นหายใจกั้นหายใจแล้วดู อ้าวไม่ใช่นั่นศพ <laughs> นี่ล่ะ มึงหมอบเหรอ ไอ้ต้นไม้ไอ้พุ่มหญ้า ยิงมันสิรู้มันจะไปงัดปืนพกทำไมล่ะ นั่นแหละ ตังก็ไม่มี 1,600 เจริญพรญาติโยม นี่เงินจากเล่นฟาร์มาร์ทอ่ะเพราะมันจะได้เหลือเงินซื้อชุดเกราะแล้วก็ซื้อเห็ดไง อะไรวะ ไอ้คำว่า ผมเคยเจอไอ้คำว่า R U O K มันคืออะไรวะ <laughs> มันคืออะไรวะ R U O K เนี่ย คือกูไม่รู้จริงๆก็มันว่ามันคือส้นตีนอะไรเนี่ย มันเป็นชื่อคนปะเหี้ยชิบหายแล้ว ชื่อกูไปว่าชื่อคนเปล่าวะ เหี้ยกูไม่รู้จริงกันเนี่ย เป็นชื่อคนใช่ปะ คือแบบเห็นเด็กมันชอบพูดกันอะ Are you okay Are you okay มันคืออะไรวะมัน เป็นคำทักทายภาษาอังกฤษไหมเหรอ ล่วงไงล่ะแอบหลังกล่องไงน้องพี่อย่าตาดีแม่ตาดีหรอกมันล็อกให้ <laughs> เองมีอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย หลบดิหลบดิ สวยงามตามท้องเรื่อง ดักเลยแบบอุ๊ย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  ยิงจากไหนวะ ตายซะ เห็นหลายวันละ ไม่ตายอีกทีหนึ่ง เก็บของก่อนแล้วกัน ลุมมันลุมมัน โอ้โหไม่ตายเพื่อนยิงดิ ไง ถ้าเกิดเกมนี้เล่นแล้วไม่ work นะเว้ยผมจะย้ายไปเล่นเกมมาริโอ <laughs> นี่เลย sniper แล้วก็ซื้อหมวกเพราะเรามีเกราะอยู่แล้วไง ice wall อันหนึ่งพอ ใครมีเกมอะไรเล่นสนุกสนุกแนะนำมาเล่นก็ได้นะ <coughs> เพราะว่าผมก็ หาเกมเล่นอยู่ช่วงนี้ อ้าวทำไมกูเป็น M16 วะ ต้องฟาร์มาร์ดิ ถ้าแพ้อย่างไรไปบอกถ้าแพ้นะเว้ย ลบเกมทิ้งจริงๆเลยเว้ย โอ้โหไม่ทันว่ะอุ้ยอุ้ยโอ้โหมันอ้อมหลัง นี่อีกแล้ว พอเวลากูเล่นตาสุดท้ายเมื่อไหร่กูจะตายตลอดเลยกูจะเป็นไอ้ต้นเกม กูจะเป็นคนที่ไม่เล่นปิดเกม เสียใจจังวะ เฮียหูฟังก็ไม่ได้ใส่เล่น อ๋อสไนสองอันเลยอะ แล้วไอ้เกม Free Fire เป็นเกมเดียวที่ผมคิดว่าเสียงมันชอบบั๊กนะเวลาเราอัดคลิปหรือว่าอะไรเสียงมันจะบั๊กตลอดเลย ก็ระบบเกมมันโหดเกินนะวะเกมมันกราฟิกโหดเกินป่ะมันก็เลยแบบเป็นอย่างเงี้ย แต่เวลาผมอัดเกมอื่นที่เวลามีคุยกับคนอื่นไม่เป็นนะเว้ยแต่เกมนี้เป็นเฉยแล้วก็งงกัน เฮ้ย เร็วๆดิหมอกหรือหมอกมะเร็งนะมันไม่ใช่หมอกมันเป็นมะเร็ง <laughs> อย่าบอกว่าชนะนะเว้ย อ้าว 1-1เว้ย 1-1เว้ย ผมไอ้ต้นเกมผมไม่ชอบเลยอะ <laughs> เอาละมึงเลงก่อน
ฮันแน่ฮันแน่ หาก่อนหาก่อนไหลอะ
มีระเบิดลืมไป <laughs> ตายระเบิด <laughs> สวยสวย ไปจบแล้วอีกเกมหนึ่ง แต่มันน่าเสียดายตรงที่ผมเป็นในต้นเกมไปแหละ อย่างอื่นไม่เท่าไหร่เลยแต่กูเป็นในต้นเกมเนี่ย นี่1ดาวแล้วครับผม ฆ่าไป2ตัวโคตรกากเลยกู <laughs> โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะคลิปนี้ก็เหมือนเดิมขอฝึกฝีมือเล่นเหมือนกันใครจะมาฝึกให้ผมก็ได้นะแบบ มาเล่นด้วยกันฝึกสั่งสอนอะไรก็ได้ผม ไม่ถือนะเว้ยสอนได้นะเว้ยจริงไม่ใช่คนถือตัวนะเว้ยก็คือแบบอะไรที่เราทำไม่เป็นก็ยอมรับเว้ย ให้เขาสอนให้เขาเล่นอะไรเงี้ย ก็ความฝันผมก็อยากเป็น ยูทูบเบอร์เป็นเกมเมอร์เป็นอะไรเงี้ยเพราะผมก็ชอบเล่นเกมชอบคุยกับชาวบ้านชาวช่องนะ <laughs> ก็ฝากไว้ให้ด้วยกันนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเลิกด่าเลิกว่าเลิกอะไรกันแล้วเลิกอยากเอาชนะกันได้แล้วนะ โตๆกันแล้ว ก็ขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ